เรื่องราวของเราเกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาจากแสงแดด แม่น้ำสัตว์ใจไหลเอื่อยเอื้อเอื้อนอยู่ใกล้ใจ อากาศบริสุทธิ์นกน้อยร้องเพลงอย่างมีความสุขบนต้นไม้ เป็นที่ที่สงบและเงียบสงัดชีวิตที่นี่ เรียบง่าย และดีชาวบ้านใจดีและเป็นมิตรทุกคนรู้จักกัน พวกเขาพร้อมไว้เลือกันและแบ่งปันสิ่งที่พวกเขามี กลางหมู่บ้าน เราพบกับครอบครัวสวนแห่งความสุข พวกเขารักการปลูกผักกินเอง พวกเขาเชื่อในการใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ ลุงดงและป้าสมศรีเป็นหัวหน้าครอบครัว ทั้งสองใจดีและขยัน ลุงนงเป็นคนฉลาดและสอนครอบครัวเกี่ยวกับธรรมชาติ ป้าสมศรีเป็นคนใจเย็น และห่วงใยพวกเขามีลูกชายและลูกสาวที่ช่วยกันทำสวน หลานนายชอบมาเที่ยวเล่นที่สวน และเรียนรู้เกี่ยวกับพืชผัก ทุกเช้าครอบครัวตื่นแต่เช้า พวกเขาไปที่สวนเพื่อรดน้ำต้นไม้ พวกเขาปลูกผักหลายชนิด มีผักใบเขียวมะเขือเทศ ชำแลกแปลกว่า และแตงกวากรอบต่อกัน พวกเขาดูแลสวนของพวกเขาอย่างดี พวกเขาใช้ปุ๋ยธรรมชาติ และป้องกันศัตรูพืช พวกเขาร้องเพลงให้ต้นไม้ฟัง และพูดคุยกับต้นไม้ด้วยความรัก พวกเขาเชื่อว่าต้นไม้สามารถสัมผัสได้ถึงความรัก และความเอาใจใส่ของพวกเขา ผักเติบโตอย่างแข็งแรงเต็มไปด้วยรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการ ครอบครัวภูมิใจในสวนของพวกเขา มันคือสวนเล็กๆของพวกเขา ในตอนเย็นครอบครัวมารวมตัวกัน เพื่อรับประทานอาหารเย็น พวกเขานั่งด้วยกันและเพลิดเพลินกับอาหารที่พวกเขาปลูกเอง ผักสดและอร่อย เด็กเจมส์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวันของพวกเขา ลุงณรงค์และป้าสมศรีฟังด้วยรอยยิ้ม พวกเขามีความสุขที่ได้เห็นครอบครัวอยู่ด้วยกัน มื้ออาหารเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรัก แสดงให้เราเห็นว่าการปลูกผักกินเองเป็นเลข นั่นเป็นมาในนำเทลแห่งบริการอดิเรก มันเป็นวิธีเชื่อมต่อกับธรรมชาติ มันเป็นวิธีที่ทำให้ครอบครัวใกล้ชิดกันมากขึ้น มันเป็นวิธีที่จะสร้างความสุขและความรัก